สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับผม มานะเพชรบ้านแพง อ้าวคุณแตกสวดสวด ยิง แตกสวดสวดเลยพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้น เกิดอีหยังขึ้น ฮะ เอ้ย จักสิออกผมก็ห้องไว้ก่อนละเออ
เดี๋ยว อันนั้นมัน879นี่มัน แย่งกันเหรอแม่ตีกันแล้ว
873เออ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
โอ้ยทะเบียนรถเลยว่ะ
เอาให้ มีบ่ให้ลาเห็นน้ำเนี่ย
อะไรน้ำเนี่ย
บ่ทันแล้วอยู่
เดี๋ยว
ให้ทายน้ำเนจ้า
ให้ไทยน้ำเนี่ยจ้า
บอสนี่อันนี้นี่
อุ้ยเห็นบ่ล่ะ
เนี่ยครับชัดๆเลยจูมเลยชัดๆเนี่ยชัดเจ๋ว873นี่
ออกแล้วอุ้ยไม่ชัดเลยเห็นแต่มือ ไม่ชัดเลยเห็นแต่มือ
เอาครับออกครับออก
อุ้ยแทบซอกเลยเต็งอุ้ยอุ้ย นี่ครับวันที่ทอยรอโอ้คอลอยคอ
รอ
เออนั่นแหละ
ลอยคอ
ขอบคุณครับขอบคุณเอไฟครับขอบคุณเอไฟที่แก้ให้ครับ
อะไรว่า873เรา
อีหลีแมน773
873
ใครคนหนึ่งเห็นแต่มือไหม ยูเสีย เลขดีเลขดี
ผมบอกคนแล้ว 873
73 3
นานเห็นบ่ ผู้สิถือเลขด้วยนี่
นี่ฝันเห็นแล้ว
นาน อ้าวซื้อไหมครับมันบ่มี แทบซอก อุ้ยน้องน่าสงสารจังเลยครับเจง
ได้ยังไม่ลองเนี่ยก่อน
เอาละกำลังลงคลิปเลยล่าสุด อ้าวขอบคุณน้องกดครับที่จะเอาเงินมาให้ครับ873
873น่าอีหยังจะสิมาจำพอ
นั่นเห็นบ่วิทูว่านั่นแสดงว่ามันต้องมีอย่างสักอย่างหนึ่งแหละ
อีหยังแม่
อ้าวเขาเล็กลอตเตอรี่ครับผู้ใดขายก็ได้ขายแท้ครับมาขายเลยครับเริ่มเอาแล้ว873 เอาแล้วมั้งครับ
เออ บ่มีเอาจังซี่เอาจัง
อ๋อเลขใกล้เคียงเอาเลขใกล้เคียง
เออเอาแม่น
วันนี้รวยวันนี้พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
ตัว พรุ่งนี้รวยครับวันนี้ซื้อเลขครับ พรุ่งนี้รวยวันนี้ซื้อเลขก่อนครับผม แต่ว่าเริ่มหนาวเลย
อากาศเริ่มเย็นเนาะ
อากาศเย็น ป๊าดมีแต่เศรษฐีตัวมือแรงนี่ เออมือนี่ปะ เศรษฐีอยู่กองกันเอเรียอยู่นี่เบิดเลย แต่ว่าถ้าเมืองมืออื่นซะก่อน ใครจะเป็นตัวจริงนะ ตอนนี้มีแต่ว่าที่เศรษฐีในช่วงนี้ อ้าวจะไปขึ้นรถเพิ่นละ ตำรวจที่จับ
รถไฟเนี่ยรถไฟเอกบอก
เออ นั่งเซเว่อยู่
บ่มีใครสนใจเราดอก
ยังก็พอสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณพ่อสวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อ
ไปเอาเสือกันหนาวได้เลย
หนาวแต่ว่าก็ไปกินข้าวไป ไปกินข้าว
ใส่แล้วโหลดคลิปอยู่หนูถ่ายไปสองคลิป
นี่แม่ยังไหมนี่แม่มองรถคลิปไหม รู้สึกว่า เพิ่นกำลังสื่อเสียคือกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองกับเขาวกับน้ำครับ หลายคนบ่ทันได้เห็นครับในคลิปผมครับ
ต่อแล้วเหรอซักมันนั่งพอจุมือหรือกี่ดอกเบาซะเถอะ
ไปไหนก็เพี้ยนคือจมรูแถว
โอ้ยโถ่
เพี้ยนโอ้
เสียงหนึ่งเสียงสอง
เดี๋ยว
โอ้ยคนไทยเท่ากับวิพอดตอแหลล่ะล่ะตอแหลแน่ ก็เสียงมีเสียงหนึ่งเสียงสองอะล่ะ
เออ
เป็นความบันเทิง
ไม่กูซูนหรอกติบัดนี
ความบันเทิง
โอเคพี่น้อง
รู้แล้วเป็นใคร
คือเป็นตัวสูนแดงแต่
สืบเลย กระดามูนั่นเนี่ย
กับข้าวไรครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ กับข้าวเยอะมากเลย อันนี้อาหาร เน้นผัก นี่เนี้ยอันนี้คืออะไรไม่รู้แลบ ชีวิตนี่จะพอลาบเขาต้องเอาห่อข้าวเหนียวไปนำ อุ้ยต้มปลาเขาสุดยอดเลย ได้กินไรนี่ได้กินไรแห้ง อันนี้ เขาเรียกว่ายังไง
ฟัก
ฟักยังไงบักอื้อตัวนี้ไหม เฮ้ยกูคือแม่น้ำมูกูแต่มัน
เดี๋ยวแล้วนี่ว่ายังเกาะ
บักอื้อแม่ เฮ้ย โอ้จัก บ่บ้านนอกเขาได้บ่รู้ได้ดิโอ้ตายแล้ว อะไรอะ
ของโปรต้มมะระ
ต้มมะระต้ม
ขมไหมนี่
ไม่
เขาต้มขม
ชอบตอนมันสุกหรือตอนมันต้มหรือยังไม่ต้ม
ไม่กูชอบกิน
เอาสิ
เดี๋ยวไฟไม่ฟังก่อน
เอาสิ
ชอบกินมะระแต่ต้องเป็นมะระที่ต้มแต่ถ้าเป็นมะระที่เขากินกับกุ้งแช่น้ำปลาไม่กินแต่จริตไหมแปลกไหม
ไม่
ก็
อันนั้นมันขมไม่
แม่มันขมเอง
ใช่แต่ขมใช่
อันนี้
แต่ต้มมะระกิน
อันนี้มันจะหวาน
แต่ต้องดูก่อนว่าเขาต้มขมไหม
ใช่น่าจะหวานอยู่ดอกเมืองลักษณะแล้ว
นั่นแม่เนาะ ต้องแช่เกลือต้อง
ดูจากสีแล้ว
นี่พิธี
พิธีแต่ไม่รู้ว่ามันจะขม
อันบ้านนี้ไม่ขมค่ะ
โอเค
เออ คือตาแหล่ปื้อๆเงี้ย
แหมเดี๋ยว
เดี๋ยว มา
เจ้าว่าไผ่ตาเลย
ไปเดี๋ยว
อาจารย์เจ้าไปเดี๋ยวนี้
แต่ของตาแหลว่าเขาบ่ได้ตาแหลเห็นบ่ โอ้
เธอว่าเขาตาแหลมาติ แม่แก้มแม่แก้มมาเบิ่งหลาเทียมกับมันดูมันเลือนกันอยู่ติเอา
แม่ตาแหล
มันน่ะรวยแล้ว
แม่ก็ตาแหล
ตาแหลนี่กูล้างหน้าว่าหลอน
โอ้ยดี
หามึง
แสบซอกเลย
หาขวบเพิ่นแต่งหน้า
อยู่ยายไล่มาซุ่มเอาเพื่อนอย่างยายไล่มาซุ่มเอาอยู่ลบชิวแล้วกูลบบ่
เฮ้ยเสียงดังว่ะหมอนอิงเสียงดังจังเลยอ่ะหมอนอิงเสียงดังมากเลย <laughs> เห็นไหมเขาตกใจหมดงานแล้วเห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย
ช่องหัวสิเธออึก
เงือดไหล แห้งคนเป็นคนไทยเก็บกบลิ้นหมดแล้วกินข้าวก่อนนะ เอาดูรู้เลยตอนถ่ายคลิปเนาะหาแต่แนวเอาอีดีวะ อันนี้ก็คือขนมจีนนะฮะที่มาขายอยู่ในไทยอุ้ย
ขนมจีน
ขนมจีนแต่ว่าคนไทยได้กินได้พี่น้อง
ขนมจีนแต่ว่าอยู่ประเทศจีน
ไม่ได้กินครับแมน ขนมจีนคนจีนไม่ได้กินเด้อเขาต้องภูมิใจเลยนี่
ข้าวครับ
ขนมจีนคนจีนไม่ได้กินแต่คนไทยได้กินครับ
เขาก็คงจริงนั่นล่ะ
นั่นแหละ
อืม
มันซื้อมากินได้ซื้อเนาะ อ้าวสวัสดีพ่อพญา
บ้านเฮาแม่นขนมจีน
ยัง
ข้าวปุ้น
ขนมเส้น
อ้าว
กินแล้วปุ้น
สรุปขนมจีนหรือขนมปุ่น
ขนมปุ้น กินผักเข้าไป ถ้าเป็น ชื่อสร้างมากินผัก
เอาติด
พี่น้องสังเกตว่าสาวยังไงกินผักละอ้วน
เออ
จ้างกินผักกินยาก็อ้วน
เออ
ฮิปโปกินแต่ผักแต่หญ้าก็อ้วน
เออ
มันหมายความว่าไง
เอา ไปอย่างคือว่าสันมันมีสารอะไรที่มันกินแล้วบ่อ้วน
มันซัดกินเนื้อกินหนังขึ้นจอยสบายเลย
<laughs> จากแล้วสารอาหารบ่ครบหาหมู่เนาะ บอกให้ไปกินหมู่นั่นหมู่นี่ก็บ่ครบหาหมู่
ฮะ
ผ่อนคลิปต่อไปขอบคุณกำลังใจครับ